สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะอ่าพอดีพี่ปลาชอบชอบเรือนรุ่นนี้นะพี่ปลาก็เอามาพี่ปลาก็ส่งไปชุบ ไพลินนี้ไพลินนี้ส่งไปชุบแล้วนะคะส่งไปชุบขาว ไพลินนี้พี่ปลาส่งไปชุบขาวนะแล้วก็อันนี้พี่ปลาชุบทองนะรุ่นนี้จะหมื่นสี่พันห้าร้อยนะพี่ปลาแถมแหวนให้หนึ่งวงนะหมื่นสี่พันห้าร้อย หมื่นสี่พันห้าร้อยอันนี้ชุบเพราะว่าค่าชุบจะอยู่ที่สามพันห้าลูกค้าค่าชุบอะเฉพาะค่าชุบนะชุบทองนะจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แต่ถ้าชุบขาวมันมันค่าชุบมันจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน แต่รุ่นนี้พี่ปลาไม่ได้ชุบเนี่ยรุ่นนี้ก็จะมีบุษราคัมหนึ่งสองสามสี่ห้า บุตรบุษราคัมอย่างเงี้ย เม็ดหนึ่งก็เป็นพันนะลูกค้าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะอันนี้ไม่ได้ชุบนะคะลูกค้าถ้าลูกค้าชุบมันมันก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ชุบถ้าไม่ได้ชุบรุ่นนี้ให้ให้ที่ หกพันห้าร้อย นะอันนี้ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าชุบขาวก็บวกอีก สองพัน นะคะอ่ะแต่ถ้าลูกลูกค้าชุบ ชุบทองอ่ะจะบวกอีก สามพันห้าร้อย มัน หกพันห้าร้อย บวกอีก สามพันห้าร้อย ก็มันก็หมื่นหนึ่งอะนะเพราะว่ารุ่นนี้ นะนี่นะคะประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะอ่ะ หนึ่งหมื่น ถ้าถ้าเราชุบทองอ่ะรุ่นนี้เพราะมันจะมีทับทิมนะคะมีบุษราคัมหนึ่งสองสามสี่นะคะ อันนี้ถ้าไม่ชุบมันจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะเออแต่ถ้าชุบก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะคะแต่รุ่นนี้ อ่าพี่ป้าใส่ใส่งานพลอยที่เป็นคัดอะเนาะที่เป็นทับทิม สีกีบบัวหมดเลยอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แถมแหวนหนึ่งวงนะคะอันนี้ไม่แถมนะคะ หกพันห้าร้อย ไม่แถมนะคะ อ่าก็ก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะถ้าลูกค้าไม่ชุบเพิ่มอะค่ะแต่ถ้าชุบเพิ่มถ้าชุบขาวก็บวก สองพัน ชุบชุบทองก็บวก สามพันห้าร้อย นะ อ่าต่อไปรุ่นนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะอันนี้เป็นบุตรแล้วก็คัดเม็ดด้วยคัดเม็ดสวยๆ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็แถมแหวนให้หนึ่งวงนะคะ อ่ะ รุ่นนี้รุ่นนี้พลอยเนื้ออ่อนนะพลอยเนื้ออ่อนรุ่นนี้พี่ปลาถ้าไม่ชุบอ่ะพี่ปลาให้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ค่ะรุ่นนี้นะ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ค่าเรือนก็เป็นพันแล้วนะเฉพาะค่าเรือนอะแล้วคิดพลอยที่ สามพันห้าร้อย เพราะเป็นพลอยเนื้ออ่อนนะคะ พลอยเนื้ออ่อนอันนี้ก็ผสมค่ะมีทั้งพลอยเนื้อแข็งและพลอยเนื้ออ่อนที่ที่เนี่ยคือมีบุษราคัมพี่ปาก็เลยต้องคิด หกพันห้าร้อย แต่อันนี้พี่ปาคิด สี่พันห้าร้อย นะไม่ชุบเพิ่มแต่ถ้าลูกค้าอยากชุบขาวก็บวกอีก สองพัน นะคะก็เป็น หกพันห้าร้อย ถ้าชุบทองบวกอีก สามพันห้าร้อย ค่ะก็เป็น แปดพัน ชิ้นนี้นะคะเออคือคือจะจะอธิบายเข้าใจว่า งานมันไม่ได้แพงมันแพงที่พลอยนะคะลูกค้าเออมันมันแพงที่พลอยอันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะ อันนี้พี่ปาไม่ได้ชุบพี่ปาให้ที่ สี่พันห้าร้อย เห็นไหมมีโอปอโอปอเพทายอ่ะอันนี้พี่ปาโรงงานเสร็จแล้วอืม นี่นะคะอ่ะอ่า เอ่ออันไหนนั่นแล้วพี่ปาต้องต้องต้องนั่นอันนี้ยังไม่ได้ติดกาวติดอะไรนะคะโรงงานอันอันนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ทำเรียบร้อยอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอันนี้ เรียบร้อยแล้ว ข้อมือข้อมือสิบสิบห้าเออข้อมือสิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดใส่ได้นะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ เอาต่อไป เป็นงานจี้นะจี้รุ่นนี้ขายอยู่ สองพันห้าร้อย นะคะพี่ปาลด ลดอยู่ที่ พันหก พันหกร้อยห้าสิบ นะคะอันนี้เฉพาะค่าชุบเนี่ยก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วลูกค้าเฉพาะค่าชุบนะรุ่นนี้นะอันนี้เป็นจี้เป็นกัดได้นะได้ได้พันหกร้อยห้าสิบ เอ่อรุ่นนี้เป็นทับทิมเห็นนะอ่ะทับทิมแล้วก็ชุบ ชุบชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมอันนี้ก็เช่นกันค่ะชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมนะคะอ่ะ จี้รุ่นนี้เป็นจี้ทับทิมสตาร์นะอันนี้ก็ให้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะลูกค้าเอ่อทับทิมแพงค่ะเป็นสตาร์กิมบ่อเสี่ยงนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เอ่อ แล้วก็ ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะเป็น เป็นไพลินหรือคายาไนอันนี้นะไม่แน่ใจว่าไพลินหรือคายาไนแต่ว่างานสวย ตอนพี่ปาสั่งมันเป็นสั่งเป็นไพลินไงอืมอันนี้ให้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าใหม่นะคะ เอ่อต่อไป อันนี้ หกพันห้าร้อย ค่ะลูกค้าอันนี้งานขึ้นมือค่าขึ้นมือประมาณ แปดพันห้าร้อย ค่ะอันนี้ไม่ไม่คิดไม่คิดค่า <laughs> คิดค่าขึ้นมือแค่ หกพันห้าร้อย ไม่คิดค่าพลอยนะคะลูกค้าอันนี้เป็นงานชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมครอนนะคะ หกพันห้าร้อย นะคะ เอ่อต่อไปชิ้นนี้ชิ้นนี้เป็นงานสำเร็จนะคะไม่ใช่งานขึ้นมือชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมอันนี้ หกพันห้าร้อย นะคะทับทิมก็ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบห้ากะรัตนะคะอันนี้ หกพันห้าร้อย นะคะเออต่อไปอันนี้งานขึ้นมืองานขึ้นมือก็จะเป็น แปดพันห้าร้อย นะคะลูกค้า งานขึ้นมือก็จะเป็น แปดพันห้าร้อย นะคะ อ่าอันนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะอันนี้ชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าใหม่แล้วก็ใช้จุกพี่ปลานะคะ อ่ารุ่นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่สิบสี่กะรัตนะชุบสามใหม่นะลูกค้า สี่สิบสี่กะรัตนะคะสี่สิบสี่กะรัตชุบสามใหม่นะอ่า ต่อไป งานโป่งคามนะคะรุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะคะค่าเรือนชุบ ยี่สิบสี่ เค หนาห้าไมล์เป็นจี้กลัดนะคะลูกค้า เป็นจี้กลัดนะคะรุ่นนี้จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะคะอืม อ่าพอพอนั้นก็อ่ารีวิวขายของไปด้วยนะลูกค้า ที่ตั้งใจจะจะขายรุ่นนี้อันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย แถมแหวนหนึ่งวงอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แถมแหวนหนึ่งวงอันนี้ หกพันห้าร้อย ยังไม่ชุบเพิ่มนะคะ หกพันห้าร้อย อันนี้ สี่พันห้าร้อย ไม่ชุบเพิ่มนะคะ สี่พันห้าร้อย ไม่ไม่ได้ชุบเพิ่มนะคะลูกค้า เดี๋ยวพี่ปาจะอันนี้พี่ปายังไม่ได้อ่าอัดกาวอะไรเลยนะคะเอ่อเท่ากับย้ำไว้เฉยๆนะคะอ่าแต่อันนี้พี่ปาทำเรียบร้อยละนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกูฮิวให้